หนึ่งทีมต้องการเป็นแชมป์เพื่อประวัติศาสตร์สโมสร ส่วนอีกหนึ่งทีมต้องการเป็นแชมป์เพื่อที่จะมีอะไรติดไม้ติดมือ เอฟ เอ ครับอังกฤษนัดชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้ครับเตะที่เวมบลีย์ทางด้านพาเลซครับจะพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนครับว่าคู่นี้เจอกันในลีกครบทั้งสองเกมและเกมแรกที่บ้านพาเลซเป็นพาเลซที่ยันเสมอได้เกมที่สองเจอกันที่บ้านแมนซิตี้ครับเป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะได้เละเทะด้วยพาเลซเองครับต้องการแชมป์นี้เป็นอย่างมากแล้วก็เป็นแชมป์สำคัญสำหรับเขาเพราะจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรในรอบร้อยกว่าปีเลยเนี่ยแล้วก็เคยเข้าชิงทั้งหมดสามครั้งนะในรายการ เอฟ เอ ครับสองครั้งก่อนหน้านี้ก็แพ้ตามระเบียบครับนี่คือครั้งที่สามหรือว่าที่เรียกกันว่า Third Lucky ครับโอลิเวอร์กาสเนอร์เนี่ยทำพาเลซขึ้นมาจากทีมหนีตกชั้นครับให้เป็นทีมลุ้นพื้นที่ยุโรปแล้วก็ได้เข้าชิง เอฟ เอ ครับในปีนี้ด้วยซิตี้เองครับปีนี้ต้องบอกว่าแผ่วพอสมควรครับฟอร์มแกว่งเนี่ยหลายๆอย่างมันมีหลายองค์ประกอบและตกลุ้นทุกถ้วยครับนี่คือถ้วยสุดท้ายที่เขาจะมีอะไรติดไม้ติดมือครับและเท่านี้เขาไม่ได้แชมป์เนี่ยนี่จะเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่เป๊ป กัวร์ดิโอลาเข้ามาที่พวกเขาไม่มีแชมป์ติดมือเลยครับโอ้โหนี่มันแมตช์แห่งศักดิ์ศรีครับแล้วก็เป็นนัดชิงชนะเลิศด้วยสองปีก่อนหน้าครับซิตี้ก็เข้าชิงทั้งสองปีเลยไม่ว่าจะปีที่ชนะแมนยูหรือปีต่อมาที่แพ้แมนยูในปีที่แล้วปีนี้เขาได้ชิงอีกครั้งครับแล้วก็เป็น third lucky อย่างที่ฝรั่งเขาพูดกันโอ้โหคู่นี้เลือกยากจริงๆครับแต่เรามองแล้วนะฮะกับ weight กำแพงที่เปิดมาเนี่ยน้อยไปนิดนึงสำหรับซิตี้น่าจะจบไม่ได้ในเก้าสิบนาทีคู่นี้น่าจะมียื้อถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเผลอๆมีลุ้นยันจุดโทษครับฉะนั้นคู่นี้ให้มองหน้าบ้านคริสตัลพาเลซครับจะไม่แพ้แมนซิตี้ในเวลาเก้าสิบนาทีเป็นอย่างน้อยครับบทวิเคราะห์เต็มเดี๋ยวเรามาพบกันหน้าไลฟ์สดช่องเจมส์เต็มข้อเวลาหกโมงเย็นครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในชมรมเต็มข้อผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับตรงนี้เลย